ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Plus Review วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Toyota Camry XSE ปี 2025 รถซีดานขนาดกลางที่ยังคงเป็นมาตรฐานในเซกเมนต์นี้มาโดยตลอดสำหรับปี 2025 Toyota ได้ทำการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจหลายอย่างทั้งในเรื่องของดีไซน์ภายนอกการปรับปรุงภายในและการเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ทำให้ Camry XSE เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิม ดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นและดุดันกว่าเดิม Toyota Camry XSE ปี 2025 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดูดุดันและทันสมัยมากขึ้นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ดูเฉียบคมและผสานเข้ากับไฟหน้าเลดอย่างลงตัวกันชนหน้าได้รับการออกแบบให้สปอร์ตขึ้นพร้อมช่องดักอากาศด้านล่างที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูดุดันตัวถังมีเส้นสายที่ดูพลิ้วไหวตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังซึ่งช่วยในเรื่องของอากาศพลศาสตร์และทำให้รถดูหรูหรายิ่งขึ้นล้ออัลลอยสีดำเงาขนาด 19 นิ้วช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถขณะที่ไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่มีความเรียวและหรูหรายิ่งขึ้นเสริมด้วยสปอยเลอร์หลังและปลายท่อ IA สียอคู่โตโยต้ายังได้เพิ่มตัวเลือกสีใหม่ๆสำหรับปี 2025 รวมถึงสีแบบทูโทนที่มีหลังคาสีดำซึ่งช่วยให้ Camry XSE ดูโดดเด่นและมีเอกลักษณ์มากขึ้น ขุมพลังไฮบริดใหม่ประสิทธิภาพดีขึ้นกว่าเดิม ปี 2025 ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ Toyota Camry เพราะทุกรุ่นจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนไฮบริดเท่านั้น Camry XSE ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร 4 สูบทำงานรวมกับระบบไฮบริดเจเนเรชันล่าสุดของ Toyota ให้กำลังรวม 225 แรงม้าสำหรับรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าและ 232 แรงม้าสำหรับรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อระบบนี้ให้แรงบิดตอบสนองได้ดีขึ้นพร้อมกับประหยัดน้ำมันมากขึ้น โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ 44 ไมล์ต่อแกลลอนประมาณ 18.7 กิโลเมตรต่อลิตร นอกจากนั้นช่วงล่างยังได้รับการปรับปรุงให้มีความสปอร์ตมากขึ้นทำให้เข้าโค้งได้ดีขึ้นโดยไม่เสียความนุ่มนวลของการขับขี่พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำและตัวรถมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำทำให้มีเสถียรภาพที่ดีขึ้นโตโยต้ายังได้เพิ่มวัสดุซับเสียงเพื่อทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นแม้ขับขี่บนทางหลวงการปรับจูนทั้งหมดนี้ช่วยให้ Camry XSE เป็นรถที่เหมาะทั้งกับการขับขี่ในชีวิตประจำวันและการขับขี่แบบสปอร์ต ความปลอดภัยระดับสูงด้วย Toyota Safety Sense 3.0 โตโยต้ายังคงให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัย Camry XSE ปี 2025 มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense 3.0 เป็นอุปกรณ์มาตรฐานซึ่งประกอบด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่น ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยปรับทิศทาง Lane Departure with Steering Assist ระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring ระบบเตือนการจราจรด้านหลังขณะถอย Recross Traffic Alert ระบบป้องกันการชนพร้อมตรวจจับคนเดินถนนรุ่นอัปเกรด Pre Collision System with Pedestrian Detection นอกจากนี้ Camry XSE ยังมาพร้อมกล้องมองภาพรอบคันช่วยให้การจอดรถง่ายขึ้นตัวถังที่แข็งแกร่งและถุงลมนิรภัยที่ถูกจัดวางในตำแหน่งสำคัญช่วยให้ Camry XSE ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูงสุดเพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมั่นใจในทุกการเดินทาง Toyota Camry XSE ปี 2025 คือรถซีดานที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ต้องการความสปอร์ตหรูหราประหยัดน้ำมันและความปลอดภัยที่ยอดเยี่ยมหากคุณกำลังมองหารถซีดานที่ตอบโจทย์การใช้งานในทุกด้าน Camry XSE ใหม่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่ เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารของ Toyota Camry XSE ปี 2025 คุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยวัสดุภายในได้รับการอัปเกรดโดยใช้พื้นผิวแบบสัมผัสนุ่มและเบาะนั่งหุ้มหนังจอรูที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและสะดวกสบายมากขึ้นแผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วสามารถปรับแต่งได้อย่างเต็มที่ทำให้ผู้ขับขี่สามารถดูข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจนและทันสมัย ที่กลางแดชบอร์ดติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้ว ซึ่งรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบซอฟต์แวร์ใหม่ของ Toyota ช่วยให้การใช้งานลื่นไหลและตอบสนองได้ดีขึ้นพร้อมกับระบบเสียงพรีเมียม JBL รุ่นอัปเกรดที่มอบประสบการณ์เสียงที่สมจริงยิ่งขึ้นนอกจากนี้ Toyota ยังเพิ่มไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Lighting เพื่อเสริมความหรูหราให้กับห้องโดยสารขณะที่หลังคาพาโนรามิกซันรูฟช่วยให้แสงธรรมชาติเข้ามาภายในรถทำให้บรรยากาศโปร่งโล่งและน่าอยู่ยิ่งขึ้น ในด้านความสะดวกสบาย Camry XSE มาพร้อมเบาะคู่หน้าแบบปรับอุณหภูมิได้ทั้งร้อนและเย็น แท่นชาร์จไร้สาย และพอร์ต USB-C หลายตำแหน่งเพื่อรองรับการใช้งานของผู้โดยสารทุกที่นั่งสำหรับผู้โดยสารตอนหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวางขึ้น และเบาะที่รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้นทำให้การเดินทางไกลสบายมากขึ้นกว่าเดิม มาถึงเรื่องของราคา Toyota Camry XSE ปี 2025 รุ่นขับเคลื่อนล้อหน้า FWD มีราคาเริ่มต้นประมาณ 34,000 ดอลลาร์ในขณะที่รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD มีราคาอยู่ที่ประมาณ 36,500 ดอลลาร์ด้วยฟีเจอร์ระดับพรีเมียมและระบบไฮบริดที่มีประสิทธิภาพสูงทำให้ XSE เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ากับราคา หากเลือกแพ็กเกจเสริมเช่นระบบเสียง JBL รุ่นอัปเกรดและหลังคาพาโนรามิกซันรูฟราคาของ Camry XSE อาจแตะระดับ 40,000 ดอลลาร์แต่ถึงแม้จะอยู่ในช่วงราคานี้รถรุ่นนี้ก็ยังคงแข่งขันได้อย่างสบายในตลาดรถซีดานขนาดกลาง สรุป Toyota Camry XSE ปี 2025 เป็นรถซีดานที่ครบเครื่องในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สปอร์ตหรูหรา ความสะดวกสบาย สมรรถนะการขับขี่และความประหยัดน้ำมันโตโยต้าได้เพิ่มความน่าสนใจให้กับ Camry โดยเปลี่ยนไปใช้ขุมพลังไฮบริดทั้งหมดแต่ยังคงความสนุกในการขับขี่ได้อย่างลงตัวไม่ว่าคุณจะมองหารถสำหรับขับขี่ในชีวิตประจำวันหรือซีดานที่ให้ทั้งประหยัดน้ำมันและความเร้าใจในการขับขี่ Camry XSE คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่ก็คือรีวิวของวันนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ในอนาคต คอมเมนต์ด้านล่างบอกเราด้วยว่าคุณคิดอย่างไรกับ Toyota Camry XSE ปี 2025 และคุณจะพิจารณาให้เป็นรถคันต่อไปของคุณหรือไม่ ขอบคุณที่รับชม Auto Plus Reviews แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า